สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจใน Facebook นะคะสำหรับใครที่มีแฟนเพจใหม่นะคะ หรือเป็นแฟนเพจเก่าแล้วเนาะอยากได้เพิ่มผู้ติดตามเยอะๆสามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์นี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วรับรองว่าแอคไม่บินและยอดขึ้นจริงแน่นอนนะคะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ และเนื่องจากเรามีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามบวกบวกถูกใจแฟนเพจเนาะ ก็เริ่มที่ Facebook Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามบวกนี่ได้เลยนะคะ บวกถูกใจแฟนเพจได้เลยค่ะ เมื่อเราครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy link แฟนเพจที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะนำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ คนนะคะ เอาแค่เอาแค่ ห้าสิบ ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สาม นาที ขออภัยค่ะ สาม ชั่วโมง สามสิบแปด นาที แล้วก็ค่าใช้จ่ายแค่ เจ็ด บาทนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ และนี่นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบสาม ถูกใจกับ ยี่สิบสาม ผู้ติดตามแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดเรานั่งรอไปอีกสักพักใหญ่ๆก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านไหนที่ซื้อบริการตามมาแล้วนะคะ แต่ยอดยังไม่ขึ้นก็ให้นั่งรอก่อนเนาะ นั่งรอก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เอาละค่ะสำหรับ